สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่ที่ไร่มันสำปะหลังอีกคลิปหนึ่งนะครับก็พาทุกท่านมาพูดคุยกันถึงเรื่องฝนตกแล้วนะครับเราจะให้ปุ๋ยมันสำปะหลังได้ไหมนะครับ ฝนตกแล้วนะครับเราจะให้ปุ๋ยมันสำปะหลังได้ไหม ในกรณีที่ การให้ปุ๋ยมันสำปะหลังโดยการให้ปุ๋ยแบบเป็นเม็ดนะครับ ปุ๋ยที่เป็นเม็ดเนี่ยมันต้องการที่สุดก็คือความชื้นเพื่อเป็นตัวละลายนะครับเป็นตัวละลาย ตัวเม็ดปุ๋ยนะครับเพราะงั้นนะครับ หลังจากที่ฝนตกไปแล้วนะครับความชื้นในดินก็ถือว่าพอมีนะครับความชื้นในดินก็ถือว่าพอมี การให้ปุ๋ยก็ถือว่าพอได้นะครับ ได้อ่าในกรณีนี้นะครับเนี่ยผมจะสับให้ดู เห็นไหมครับ สับลงไปลึกลงไปหน่อยนะครับที่เห็นนะครับเห็นไหมครับเนี่ยมันจะแห้งนะครับด้านล่างเนี่ย เพราะงั้นการให้ปุ๋ยลงไป ให้ได้ไหมมันให้ได้นะครับแต่ว่าปุ๋ยมันจะไม่ละลายนะครับด้านล่างนะครับ ปุ๋ยจะไม่ละลายนะครับมันสำปะหลังของเราก็จะไม่ได้กินนะครับแต่นะครับ การให้ปุ๋ยเนี่ยให้ ตอนนี้และเผื่อที่ฝนจะตกลงมารอบหน้านะครับได้ไหมนะครับก็ได้นะครับเราให้ในตอนนี้นะครับ ก็ได้นะครับแต่ว่าปุ๋ยมันจะไม่ได้อ่ามันสำปะหลังของเราจะไม่ได้กินปุ๋ยทันทีแต่ฝนตกรอบหน้านะครับถ้าความชื้นลงไปลึกลงไปนะครับทำให้ปุ๋ยละลายมันสำปะหลังของเราก็จะได้กินนะครับ จะพูดง่ายก็คือมันจะไม่เห็นผลทันตานะครับไม่เหมือนกับการให้ปุ๋ยแบบช่วงฤดูฝนหรือว่าช่วงที่ฝนตกบ่อยๆนะครับ แต่คนที่ต้องการให้ปุ๋ยเราสามารถให้ได้นะครับแต่ความชื้นที่มีนะครับที่มีไม่เพียงพอเนี่ยมันไม่สามารถที่จะละลายปุ๋ยได้นะครับ แล้วก็การให้ปุ๋ยนะครับหลายคนบอกว่า ช่วงนี้เนี่ย เราจะให้ปุ๋ยยังไงนะครับอ่าผมจะบอกให้ก่อนนะครับถ้าหากว่าเราหยอดตรงโคนต้นนะครับหยอดตรงโคนต้นเนี่ย ปุ๋ยมันจะระเหยไปนะครับ เพราะว่าแดดร้อนแล้วก็ความชื้นมันไม่พอนะครับปุ๋ยจะระเหยไปนะครับเพราะงั้นนะครับ อย่าให้แบบหยอดโคนต้นนะครับ และอีกอย่างนะครับการหว่านปุ๋ยนะครับการหว่านไปทั่วเลยเนี่ย แนะนำว่าอย่านะครับอย่าหว่านนะครับในช่วงฤดูร้อนเนี่ย ฝนไม่ค่อยมีเนี่ยถ้าหากคุณหว่านไปนะครับปุ๋ยมันก็จะระเหยไปนะครับมันสำปะหลังก็จะไม่ได้กินนะครับ เพราะงั้นวิธีที่ดีที่สุดนะครับก็คือการ ขุดนะครับ ขุดอย่างนี้นะครับไม่ต้องทำอะไรมากนะครับทำอย่างนี้เป็นร่องนะครับหรือไม่ก็ทำอย่างนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูก่อน ทำอย่างนี้อ่ะ เห็นง่ายกว่า สับอย่างนี้ลงไปนะครับ แล้วก็เป็นหลุมพรเป็นหลุมนะครับ พอมันเป็นหลุมอย่างนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมครับ อ่าเราก็หยอดปุ๋ยลงไปนะครับ หยอดปุ๋ยลงไป ตามที่เราต้องการนะครับว่าจะใส่เยอะใส่น้อยนะครับ เนี่ยเราสับลงไปแล้วก็ใส่ลงไปแล้วก็เหยียบนะครับ ขออภัยนะครับ เป็นเท้านะครับ สับลงไปแล้วก็หยอดปุ๋ยแล้วก็เหยียบนะครับเหยียบลงไปนะครับทำอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวนี้คือ การกลบปุ๋ยโดยไม่ให้ปุ๋ยมันระเหยนะครับก็โอเคมันอาจจะซึมอยู่ในดินในนั้นนะครับไม่ไปไหนนะครับแต่ข้อดีของมันก็คือถ้าหากว่าฝนมารอบหน้านะครับมันสำปะหลังของเราก็ได้กินถ้ามันตกหนักนะครับแล้วก็ดินมีความชื้นมากๆนะครับและที่สำคัญนะครับรากมันสำปะหลังเนี่ยเวลาถอดออกไปเนี่ยมันจะหากินปุ๋ยนะครับ มันจะหากินปุ๋ยในดินถ้าปุ๋ยของเรามันละลายไปมันสำปะหลังของเราก็จะได้กินนะครับแต่ถ้าหากว่ามันระเหยนะครับก็เหมือนกับคุณทิ้งปุ๋ยไปนะครับ ต่อให้คุณหยอดลงตรงโคนต้นนะครับมันระเหยไปมันก็มีโอกาสนะครับที่มันสำปะหลังของคุณจะ ไม่ได้กินปุ๋ยที่สำคัญนะครับการให้ปุ๋ยเนี่ยถ้าหากคุณหยอดตรงโคนต้นนะครับ แล้วเป็นช่วงฤดูร้อนปุ๋ยไม่ละลายนะครับมีโอกาสนะครับที่มันจะ ไป กัดตรงโคนต้นนะครับทำให้มันสำปะหลังของเรานะครับได้รับปริมาณปุ๋ยแบบ เฉพาะจุดนะครับ มีโอกาสที่จะน็อกปุ๋ยนะครับ มีโอกาสที่จะน็อกปุ๋ยทำให้มันสำปะหลังของคุณเนี่ย ใบเริ่มเหลือง ตั้งแต่ต้นอายุเล็กๆแบบนี้ใบเหลืองแล้วก็ใบร่วงตายได้นะครับเพราะงั้นการให้ปุ๋ยก็ระวังกันหน่อยนึงนะครับในช่วงอากาศร้อนนะครับ ไม่เหมือนช่วงหน้าฝนนะครับหลายคนบอกว่าจะมีวิธีแก้ยังไงไหมมีครับมีวิธีแก้ง่ายๆครับก็แค่ รอให้ฝนตกหนักๆนะครับเพื่อมันชะล้างแล้วก็ละลายปุ๋ยที่มันที่เราใส่ลงไปนะครับแต่นี้คือวิธีแก้ง่ายแต่ถ้าไม่มีฝนทำไง ก็ลดน้ำครับต้องลดหนักๆนะครับไม่ใช่ลดเบาๆนะครับไม่ใช่ว่าลดนิดๆหน่อยๆ แบบนี้คือแก้ไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเราไม่มี น้ำที่จะมาลดก็คงจะแก้ไม่ได้นอกจากรอฝนอย่างเดียวเพราะงั้นการให้ปุ๋ยก็อย่างที่ผมบอกในช่วงนี้ให้ได้ก็คือ การสับหว่างเท่านั้นนะครับ อย่างที่ผมทำให้ดูเมื่อกี้นะครับแต่ถ้าหากว่าเป็นการฉีดฮอร์โมนก็โอเคครับมันก็ฉีดได้นะครับ โอเคครับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่มาเก็บมาพูดคุยกันนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ